ค่ะ ตอนนี้นะคะหยกอยู่ที่งาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมรถไฟฟ้าสุดฮิตกำลังฮิตเลยนะคะ ในตอนนี้ว่าในงานนี้นะคะ จะมีแบรนด์อะไรบ้างชั้นนำเลยคุณลูกค้าแน่นอนว่าหลากหลายแบรนด์แน่นอน ตอนนี้นะคะหยกอยู่ที่บูธเนต้าแล้วค่ะ นี่เริ่มเป็นแบรนด์แรกเลยเป็นแบรนด์นี้ ก็มีรถคันจิ๋วนะคะ ให้ลูกอะไรไว้ขับแบบน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถของผู้ใหญ่กันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ บูธเนต้านะคะ ปีนี้นะคะเขานำมาโชว์ด้วยกัน สาม ตัวเลยก็คือเนต้า V นะคะ คันนี้โฉมใหม่ล่าสุดนะคะโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มีสีให้เลือกหลากสีเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าเนต้านะ แล้วก็ปีหน้าแน่นอนเข้าแน่นอนก็คือเนต้า X นะคะ คันนี้เข้าแน่นอนก็จะเป็นตัวสีขาวทางด้านนู้น จะใหญ่กว่า เนต้า V ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ คุณลูกค้า แต่ที่ไฮไลท์ของเนต้าของเขานะคะ ก็คือเนต้า จี ที นะคะ นี่ก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบเปิดประทุนสวยงามหรูหรามาก และที่สำคัญยังไม่เปิดตัว เอ้ยเปิดตัวแล้วแต่ยังไม่เปิดราคานะคะ ยังไม่รู้ว่าจะนำมาจำหน่ายวันไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบูธต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับบูธที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่ายยักษ์ใหญ่จากจีนเลยนะคะ คุณคุณลูกค้าก็จะเป็นค่าย บี วาย ดี นะคะ วันนี้นะคะที่งานก็จะมีมาโชว์ให้ด้วย สาม รุ่นด้วยกันบอกเลยว่ามีครบแทบทุกสีเลยนะคะ รุ่นแรกที่เขามาโชว์ก็จะเป็นตัวโฉมปีที่แล้วนะคะ โฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นตัว บี วาย ดี Auto ทรี นะคะ คันนี้ก็จะเป็น segment เดียวกับพวก เอช อาร์ วี แต่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่ สอง ที่นำมาโชว์ก็จะเป็น บี วาย ดี Dolphin นะคะ คันนี้ก็จะลดสเปคลงมาแต่ราคาเบาลงกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะมาดูได้เลยคุณลูกค้ามีให้ดูแบบหลายสีมากๆนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะไฮไลท์ของเขาเลยก็คือ บี วาย ดี Seal นะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบ feel feel รถเก๋ง สี่ ประตูนะคะ คุณลูกค้าที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ segment นะคะ เดียวกับพวก Accord Camry อะไรแบบนี้เลย ใครที่สนใจ บี วาย ดี อยู่นะคะ มาเดินที่งาน Motor Expo ได้เลย บอกเลยว่าบูธนี้มีให้ชมแทบทุกสีเลยนะคะ แล้วก็พี่เซลล์นะคะ บริการดีมากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบูธที่ สาม กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับบูธที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นบูธ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ อันนี้ก็ค่ายจากที่จีนเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าในงานนะคะก็จะมีนำมาโชว์นะคะด้วยกันสำหรับ Ora Good Cat นะคะ ก็จะนำมาโชว์ด้วยกัน สอง รุ่นเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดิมนะคะของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่น ศูนย์เจ็ด นะคะ คันนี้ออกใหม่เลยนะคะ เพิ่งเปิดตัวได้ สาม วัน บอกเลยว่าสวยมาก สีก็คือสวยมีมาให้ดูแทบทุกสีเช่นเดียวกัน มีมาให้ลูกค้ามาเดินดูคือแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็สำหรับอีกตัวหนึ่งของเขานะคะก็คือ Haval นะคะ คันนี้ก็จะมาด้วยกัน สอง รุ่น ก็คือรุ่น Haval Lion นะคะ แล้วก็ เอช ซิก นะคะ อันนี้ก็จะมีมาให้ดู สอง รุ่น แต่ Haval อ่ะก็จะเป็น feel แบบ ไฮบริดนะลูกค้าจะเป็นน้ำมันเบนซินกับไฟฟ้า แต่ Ora Good Cat ก็คือไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใครชอบรุ่นไหนอะไรยังไงก็มาเดินชมกันที่งานได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็แนะนำให้มางาน Motor Expo เลยนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่ามีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเลย ไม่ว่าจะนิสสัน ฮอนด้า โตโยต้านะคะ เขาก็นำมานะคะ แล้วก็บอกเลยว่ารถเนี่ยมีมาให้ดูแทบทุกรุ่นเลยทุกสไตล์เลยนะคะ แนะนำจริงๆแล้วแล้วก็สิทธิพิเศษเนี่ยอีกมากมายเลยนะคะสำหรับลูกค้าค่ะท่านไหนนะคะที่อยากมาเดินงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ก็มาได้เลยที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ จะอยู่ที่อาคาร Challenger นะคะ บอกเลยว่าส่วนลดและสิทธิพิเศษมากมาย แล้วก็ยังมีรถแบรนด์รองแบรนด์หลักให้ลูกค้าเลือกอีกมากมายด้วยกันสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.